เก็บเยอะ
เพราะเป็นพระ ATM เข้าใจคำว่าพระ ATM ไหมฮะ
คือเอาไปสอดในตู้ ATM แล้วเงินออกมา
<laughs> ไม่ใช่ครับ ตู้พังเลย <laughs> พระ
<laughs>
ATM คือคุณไปที่ไหนไปหาที่พันทิปก็ได้หรือศูนย์พระไหนๆก็ตามเนี่ยถ้าเป็นพระแท้มีเงินกลับแน่นอน
ใน4ปีนักกษัตริย์เนี่ยมันจะมีปีหนึ่งที่เขาเรียกว่าเคราะห์กรรมคำว่าเคราะห์กรรมหมายความว่าอดีตเราทำอะไรไว้เราจดจำไม่ได้เราไม่รู้ปัจจุบันเราเคยทำกรรมกับใครไว้เรารู้แต่เราก็ไม่เคยไปชดใช้อย่างเช่นในฐานะนักสะสมพี่ริวขอถามแทนผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนอกจากหลวงปู่โต๊ะแล้ว
อืม
ที่กำลังจะมาแล้วที่กำลังจะน่าซื้อหาหรือเช่าเก็บไว้ก่อนตอนนี้ที่มันยังไม่แพงอ่ะ
อืม
พี่พอในฐานะนักสะสมคิดว่าน่าจะเป็นองค์อะไร ก็อย่างที่บอกคือผมวัดตรงนั้นไม่ได้แต่ผมแนะนำได้ว่าแต่ละปีนักษัตริย์เนี่ยควรห้อยพระอะไร
แล้ว อืม อืม นั่นเข้าประเด็นเลยครับแล้วปีหน้าล่ะครับคุณริว มองว่ายังไง
ปีหน้าเนี่ยปีหน้ามันจะมี4ปีชง
อืม
ปี4ปีชงตามความเชื่อนะฮะคืออันดับแรกคือปีจอก่อนนะครับปีชอไม่ชงตรงเขาบอกคนปีจอเนี่ยลักษณะคือปากหมา
อืม อ่า
ปากปีจอคือปากบางทีพูดอะไรพูดไม่คิด
พูดตรงพูดอะไรเงี้ยไม่คิดอืม
พูด แล้วเดี๋ยวมันเป็นเรื่องอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นปีหน้าคนปีจอให้ระวังเรื่องคดีความนะครับหมกเม็ดเรื่องบัญชีอะไรระวังโดนตรวจสอบนะครับผมแล้วก็อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะอย่าไปแกว่งเท้าหาเสี้ยน
อืม ครับผม อืม
ไม่นั้นเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าตัวเองจะถูกฟ้องร้อง
ไลฟ์สดได้ไหมพูดไลฟ์สด
ไลฟ์สดค้าขายอะไรได้หมดเลยแต่ว่าให้ระวังเรื่องการไปพูดแบบไม่คิด
อืม อ๋อโอเคเรื่องการสื่อสารล้วนๆเลยอืม
ปีหน้าเนี่ยจะมีคดีความเข้ามา
ครับผม
เพราะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต้องระวังให้มากๆเลย
อืม แก้โดยการ
จะแก้ด้วยอะไรดีอ่ะ
เป็นสัตว์อะไรไหมฮะที่สามารถที่จะช่วยหรือว่าอะไรเงี้ย
<laughs> สัตว์อะไรดีอ่ะหมาต้องอยู่กับอะไรอะฮะ
อืม หมาอยู่กับคน
<laughs> ถูกหมาต้องอยู่กับคน
เออ <laughs> ทำไมอ่ะเอาจริงป่ะ <laughs> เอา พระปิตาช่วยได้ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า
ตอนแรกก็ดูดีนะ
<laughs> คุณริวอ่ะ
ตอนนี้เริ่มดูไม่ดีแล้ว เริ่มดูไม่ดีแล้ว
เออ
นะหมา
อืม
ต้องอยู่กับคนโอเค
เอ้า <laughs> หมาเนี่ยมีความซื่อสัตย์
<laughs> นะครับผมก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับพวกคดีความเพราะฉะนั้นเนี่ยพระปิตาได้พระปิตานี่คือสำหรับพี่ริวเนี่ยปีมะแม่พี่ริวจะห้อยพระปิตาเลยนะครับผม
อ่า ครับ อืม อืม
ทีเนี้ยปีจอเนี่ยนะครับผม
อืม
อยากให้คุณผู้ชมมีไว้นะฮะแล้วจะดีกับตัวเองมากๆเลย
ครับ
สำหรับปีจอนะครับผมปีหน้าเนี่ยเขาบอกว่าชงร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าชงร้อยจริงๆมันวัดไม่ได้นะ
ครับ อืม
ผมชอบเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เวลาเขาเข้าไปดูอะไรว่าชงร้อยชง50ชง20แม้ทำอย่างกับกาแฟ
<laughs> ชงกาแฟ
ใช่เพราะว่าความเชื่อมันไม่สามารถบอกได้เป็นอัตลักษณ์ไงเขาก็เลยเปรียบเทียบว่านี่คือโดนเต็มๆนะเอาไป 100%
อืม อื ม ครับผม อ่า
เพราะฉะนั้นปีจอเนี่ยปีหน้าระวังปากให้มากนะครับเพราะบอกว่าปีจอนี่ปากหมาเป็นคนพูดตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนปีจอนะครับก็ให้ระวังเรื่องคดีความ
อืม ครับ
นะครับการพูดไม่คิดก็จะโดนฟ้องร้องนะครับผมแล้วก็คนปีจอเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินคือการใช้ปากในการทำมาหากินเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ริวเลยแนะนำนี่เลยครับนี่
อืม นี่
เจ้าสัว
เจ้าสัวเป็นเหรียญเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อเงินที่สวยมาก
ครับแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมครับอันนี้ให้ทริคอีกนิดนึงนะครับผมโค้ดที่ตอกข้างหลังคำว่าจอสัวหรือเจ้าสัวเนี่ยตัวหนังสือจีนเมื่อถอดออกมาทีละตัวนะครับตัวแรกมันจะเป็นคำว่าภูเขา
อืม อืม อืม
ภูเขาหมายถึงความมั่นคง นะครับผมตัวข้างล่างนะฮะจะเป็นภูเขา แล้วข้างในเนี่ยคำว่าจอสัวเนี่ยจะเป็นคนที่ยืนอยู่บนภูเขาคือคนที่สูงแล้ว
อืม
นะครับคือความมั่นคงแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ทำมาค้าขายเนี่ยมีเจ้าสัวดีมากๆครับผม
ครับ อืมแล้วชื่อก็ดีด้วยอืม ใช้แล้วเป็นเจ้าสัวเลยไหมฮะ
ก็
<laughs> ต้องขยันทำมาหากินเนาะ
ไม่ก็คือคำว่าเจ้าสัวเนี่ยผมเชื่อว่าเจตนาของผู้สร้างเนี่ยเขาอาจจะมองว่าให้ทุกคนน่ะไม่มีหนี้คำว่าเจ้าสัวคือคนไม่มีหนี้คือคนที่ขยันทำมาหากินทำแล้วได้ตามที่ตัวเองต้องเป็น
อืม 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 ในสิ่งที่ต้องการอืมอืม
เจ้าสัวมันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจแต่ถ้าเราวัดมูลค่าเงิน ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเรามองว่าเราอยู่แบบไม่มีหนี้เราเป็นเจ้าสัวได้ไหม
ครับผม
เราเป็นได้เพราะเราไม่มีหนี้เรากินใช้จ่ายได้อย่างสุขสบายเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเจ้าสัว
อืมก็โอเคนะเออ ถูก ถูกต้องใช่ครับ ครับผม
ทีนี้เจ้าสัวต้องให้พี่พอแนะนำแล้ว
อืม
มีที่ไหนบ้างครับที่น่าสนใจที่คนปีจอจะเอามาห้อยได้
เจ้าสัวเนี่ยหลักๆเลยถ้าเป็น signature ก็คือวัดกลางบางแก้วนะครับก็อยู่ที่นครชัยศรีนครปฐมครับ
ครับผมอย่างนี้เรียกว่าเนื้ออะไรครับ
อืม องค์นี้เป็นเนื้อเงินครับ
เนื้อเงิน
ซึ่งมีออกไซด์ขึ้นเนี่ยเป็นผิว pink gold เลย
ครับผมอันนี้
อืมจะยากมากหายากมาก
เขาเรียกเจ้าสัวอะไรครับ
เป็นเจ้าสัวสองครับ
เจ้าสัวสอง
ครับ
มูลค่าอะไรฮะ
ราคาตอนนี้ประมาณหลักแสน
หลักแสนครับผมต้นหรือปลายฮะ
ครับ ต้นครับ <laughs> หลักแสนคือภาษาเซียนพระเนี่ยถ้าแสนกลางๆนี่คือ500,000ขึ้นไปถ้าแสนปลายๆคือเกือบล้านแต่ถ้าแสนต้นๆคือประมาณ100,000จนถึง200,000อะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาคุยกับพี่พอต้องถามให้จบด้วยนะ ฮะ โอ
อืม้
ครับผมอ่ะก็ยังพอหาได้เนาะ
หาได้ฮะหาได้อยู่
มาหาพี่พอก็ได้
แต่ว่าตอนนี้คนเก็บเยอะเพราะเป็นพระ
มันเก็บเยอะ
ATM เข้าใจคำว่าพระ ATM ไหมฮะ
คือเอาไปสอดในตู้ ATM แล้วเงินออกมา
<laughs> ไม่ใช่ครับ ตู้พังเลย <laughs> พระ
<laughs>
ATM คือคุณไปที่ไหนไปหาที่พันทิพย์ก็ได้หรือศูนย์พระไหนๆก็ตามเนี่ยถ้าเป็นพระแท้มีเงินกลับแน่นอน
โอ
อืม้
อ่ะก็ให้เจ้าสัวนะปีจอนะปีจอ
อ่า อืม นะฮะ
ครับผมต่อมาครับผม ปีต่อมาก็จะเป็นปีเขาเรียกว่าชงตัวเขาเอง
อืม
ก็คือ50นะครับก็คือปีมังกรปีหน้าเป็นปีมังกรบางคนบอกเป็นมังกรทองบ้างบางคนบอกเป็นมังกรไฟบ้าง
50% อืม อืม
นั่นแล้วแต่ความเชื่อแล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูให้ดีนะเวลาเราเข้าประตูศาลเจ้าเนี่ยเราจะเห็นสองข้าง
อืม
นะครับจะมีประตูเสือกับประตูมังกร
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไปวัดไหนก็ตามที่มี3ประตูอันนี้พี่ริวแนะนำนะถ้าไม่อยากดวงตกไปไหว้พระแล้วดวงต้องดีอย่าเข้าประตูกลาง
อย่าเข้าประตูกลาง
ถ้ามีประตู3ประตูก็คือประตู 1ประตู
ฮะ แต่ประตูกลางจะใหญ่หน่อยอืม
2ข้าง อย่าเหยียบเข้าประตูกลาง
อืม
เพราะประตูกลางเขาเชื่อว่าเป็นประตูไว้สำหรับเทพเทวาที่ล่องลอยอยู่ในอากาศจะเข้ามากราบพระในโบสถ์ในวิหาร
อืม
แต่ถ้าเราเปรียบเทพเทวาเป็นคนก็คือกษัตริย์กษัตริย์ก็จะเข้าแต่ประตูกลาง
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนสามัญที่ดวงไม่ถึงที่จะเกิดมาเป็นกษัตริย์เขาจะไม่เข้าประตูกลางกัน
อืม
การเข้าประตูกลางก็คือไปลดดวงตัวเองลง
อืม
แทนที่จะขอแล้วดีก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นคนเลยบอกว่าเราต้องเข้าประตูเสือเพราะมนุษย์เราอยู่กับดินเสือก็คือหัวหน้าแห่งเจ้าป่าเข้าประตูเสือออกประตูมังกรหมายความว่าเราเข้าไปจากคนธรรมดาออกมาก็คือให้เป็นคนร่ำรวยคือเป็นมังกร
ยิ่งแย่อืม ครับ อืม โอ
นั่นเอง้นะครับผม
สุดยอดสุดยอด
นะแต่บางคนเข้าไม่เป็นดันไปเข้าประตูมังกรจากมังกรแม่งออกมาเป็นเสือ
สุดยอด <laughs> ลดชั้น
เพราะฉะนั้นบางคนมีคำถามกับพี่ริวเยอะมากเลยดิฉันทำบุญบ่อยมากเลยเข้าวัดบ่อยมากเลยทำอะไรบ่อยมากเลยแต่ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นเอ้าก็มึงเข้าไม่เป็นน่ะ
อืม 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 อ๋อปกติเวลาเข้าประตูที่บ้านเนี่ยเข้าหลังบ้านครับ
ได้อันนั้นก็รอดเขาเรียกพระรอด
ถ้ากลับดึก <laughs> ของผม <laughs> พอรอดโดนหัวแตกทุกที <laughs> โอ้แต่เป็นความรู้ที่ดีมากอืม
<laughs> นะฮะ นี่คือเคล็ดลับนะฮะนำไปใช้ได้เพราะฉะนั้นปีมังกรเนี่ยพี่ริวก็เลยอยากจะแนะนำว่าคนปีมังกรนะครับคนจีนเนี่ยเขาจะชอบนิยมไหว้พระพรหมสังเกตไหมคนจีนทำไมไม่ไหว้เทพเจ้าจีนทำไมเขาเลือกไหว้พระพรหมแล้วก็มาอัญเชิญพระพรหมไปเยอะเลย
อ่า อ๋อ ครับ
ก็เพราะว่าพระพรหมในภาษาจีนเนี่ยเขาเรียกว่าซื่อเมี่ยนฝอซื่อคือสี่
ครับ
เมี่ยนคือหน้าฝอคือพระก็คือพระเขาเรียกพระสี่หน้า
อ๋อ ครับพระสี่หน้าอื
นะครับผม
มโอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าทุกทิศทุกทางที่เดินทางไปเนี่ยจะประสบความสำเร็จ
ครับ
พรที่ขอไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชมลองเอากระดาษมาวาดนะครับเราวาดพระพรหมอยู่ศูนย์กลางเราไหว้ตรงองค์แรกที่นั่งเอามือประทับอกแบบนี้นะครับแล้วเราเดินเดินเดินแล้วก็กลับมาจุดเดิมจะกลายเป็นรูปดอกดาวเรืองหรือรูปดอกไม้หมายถึงความสำเร็จ
อืม อ่า ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจีนเลยนิยมไหว้พระพรหมกันเยอะเพราะฉะนั้นปีหน้าปีชงของปีมังกรคือกระทบเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยห้อยพระพรหมเพื่
อืม อ่าอันนี้
อที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะให้เขาเรียกทุกทิศทุกทางประสบความสำเร็จ
แหมเข้าทางเราเลย องค์นี้ คุณริวต้องเช่าแน่นอน
อะไรฮะ
อ่าฮะพระพรหม
พี่คิดจะให้ผมเช่าอย่างเดียวเลย
<laughs> ปี17องค์นี้เป็นพระพรหมพระพุทธเหนือพรหมนะครับของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ
โอ้
เป็นที่ใฝ่หาของลูกศิษย์ทุกคนแล้วก็คนที่ศรัทธา
อันนี้หนุนดวงได้นะครับผมนะของแท้มีแบบนี้เนาะต้องมีตาข้างหลังนะฮะอย่างนี้เขาซื้อหากันเท่าไหร่ครับ
อืม นะฮะ ตายางข้างหลังตายางตาวัด โอ้ ถ้าเป็นพิมพ์นี้ทรงนี้แสนอัพครับ
แสนอัพมีแบบย่อมเยาย่อมเยาไหม
ครับ มีครับอันนี้ก็จะไม่ถึงแสนครับ
อันนี้ไม่ถึงแสน
นี่ นี่
เพราะถ้าเกิดคุณผู้ชมดูช่องพี่พอแล้วถ้าพี่พอไม่ให้ราคาแบบว่าคุณผู้ชมสามารถไปห้อยได้อะรู้ไหมเดี๋ยวเขาจะไปซื้ออะไร
ชื่ออะไรครับ
เขาจะไปเช่าองค์พระพรหมมาห้อยเป็นองค์เลยนะ
อ๋อ <laughs> ผมว่าจะหนักคอนะฮะ <laughs> เนี่ยองค์นี้เนี่ยก็จะอยู่ที่หมื่นกลางๆก็ประมาณ
<laughs> นะครับผม หมื่นกลางๆ
40,000 ถึง 50,000 บาท
40,000 ถึง 50,000 บาทอ่ะคุณผู้ชมอันนี้ห้อยได้เลยนะครับจะดีมากๆช่วงเวลาเปลี่ยนดวงนะครับคือผมนับเดือนพฤศจิเป็นต้นไปคือออกกับเข้าเหมือนราหูอ่ะ
ครับ เนี่ย ห้อยได้ ขนาดไม่ใหญ่มาก ครับ อืม
ปีชงของปีที่แล้วกำลังจะออกคือผมจะนับจากพฤศจิ นะครับแล้วก็เขาก็จะไปไหว้เสริมดวงกันตอน ตรุษจีนหลังตรุษจีนนะครับก็เรียกไปไหว้ปัดปีชงกัน
ครับผมอืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมหาเตรียมไว้เลยนะครับผมนะฮะเพื่อใส่เสริมตัวเอง
อืม ครับ
อันนี้ไม่รวมพวกของฮวงจุ้ยนะครับที่ตกแต่งบ้านหรืออะไรนะอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับพระและพุทธคุณ
อืม ใช่ครับ
นะครับอ่ะ
อืม
ต่อมาอีกหนึ่งปีครับ
อืม
อีกหนึ่งปีก็คือปีมะแม่ ปีมะแม่นะครับปีแพะ
ปีหนึ่ง
คนปีแพะเป็นคนเซนซิทีฟทางด้านอารมณ์
อืม
เวลาใครได้แฟนปีมะแม่ถามว่ากินอะไร
ก็
อะไรก็ได้
อืมพอบอกไปเอานี่ไหม
พูดดีๆนะเขานั่งอยู่เดี๋ยวซวย
อืมใช่ โดนประจำ <laughs> โดนประจำ
<laughs> นะครับผมเพราะฉะนั้นคนปีมะแม่เป็นคนที่เซนซิทีฟเรื่องอารมณ์ปีหน้าเขาเลยเรื่องตกเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่อง
อืม ครับ
panic นะครับเป็นอาการนอนไม่หลับกรดไหลย้อนในกระเพาะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องลำไส้เกี่ยวกับเรื่องระบบขับถ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยริดสีดวงทวารต่างๆนะครับ
อืม อืม
ผมเลยถึงตัดสินใจเนี่ยติดต่อคุณพอเพื่อเช่าพระปิดตา
สุด
คำว่าพระปิดตาก็คือ 1 ให้ในเรื่องของณเมตตานะครับให้เราทำมาค้าขายดีนะครับอันที่2ก็คืออะไรที่มันไม่ดีที่จะมาถึงตัวเราอะ
ครับ อืม
เราขอให้ท่านช่วยปิดช่วยอุดไม่ให้เราแบบต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
อืม อืมให้กระดอนกระดอนออกไปอืม
ผ มก็เลยเลือกที่อยู่ในกระแสนิยมก็คือพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะเพราะผมเชื่อว่า
ปัดเป่า ครับ
อย่างเงี้ยผมยังพอจับถึง
ใช่ครับอืม
ก็เลยพอเห็นในเพจของคุณพอแล้วคุณพอก็เกลี้ยกล่อมเก่งมากอันนั้นก็สวยตรงนี้ก็สวยนิ้วก็สวยอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยสวยไปสวยมาปุ๊บรู้ตัวอีกทีนึงโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เกลี้ยกล่อม
นะครับก็ได้องค์นี้มานะครับผมนะองค์นี้ความสวยเป็นไงครับ
<laughs> โอ้โหสุดยอดครับ องค์นี้ความสวยระดับร้อยครับเพราะว่าเป็นความคมฮะ
เดี๋ยว เป็นพระฟังไว้ระดับร้อยอยู่นี่
<laughs>
อยากได้ต้องกล้าสู้ราคานะเพราะนี่บายริวแล้วนะ มีบัตรจากวัดด้วยนะ
นี่แล้วออกในชื่อคุณริวด้วย
บายริวจิตสัมผัสนะ
นี่
ไม่ธรรมดานะเพราะว่า
ประกันสวยมาแล้ว
นอกจากหลวงปู่โต๊ะจะปลุกเสกแล้วนะเดี๋ยวพี่ริวไปอาราธนาต่อเลย
อืม ใช่
<laughs> นะครับผม
<laughs> คือองค์นี้ความสวยคือความชัดนะครับเม็ดประสกนิ้วมือแล้วก็ตรงที่เป็นเท้านะครับ
ครับ
ทุกส่วนสัตว์ขององค์พระเหมือนไม่ได้ใช้มาเลยนะครับแล้วก็ความเดิมมีฝุ่นมีผงมีอะไรที่ไม่โดนปัดมา
ครับ
นะครับยันข้างหลังก็จะชัดมากความคมของตัวยันเอง
ครับ
นะครับขี้ปิ้นต่างๆไม่มีการกระเทาะ แล้วมีตะกรุดที่ยัง สดใหม่อยู่เลยเพราะฉะนั้นคือองค์เนี้ยถือว่า
ครับ
perfect
ครับ
แล้วราคายังไม่ถึงแสนนะครับ
ยังไม่ถึงแสนยังจับต้องได้แต่ถ้าอยู่ในมือริวตอนนี้ถึงแสนใครอยากได้มาเลยนะ
นี่ แน่นอนฮะ อืม
แถมผีด้วย
แต่พี่
โอเค เพราะฉะนั้นพี่ริวก็จะเริ่มห้อยประมาณเดือนพฤศจิกายนก็คือปีหน้าเดือนหน้าแล้วเนาะเดือนหน้าแล้วก็คือเริ่มเปลี่ยนดวงแล้วเราก็ต้องโปรเทคไว้ก่อน
<laughs> ครับ เดือนหน้าแล้วครับอืม อืม
เขาบอกว่าเวลาที่ปีนักษัตริย์จะเคลื่อนออกไปเนี่ยมันจะเกิดเหมือนสึนามิอ่ะ
อืม
เหมือนเขาเรียกทิ้งทวน
อ๋อ
เพราะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยเราจะเจอประเดประดังในช่วงนี้แหละช่วงที่ก่อนจะเปลี่ยนถ่ายเนี่ยอยู่ดีๆก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลต้องผ่าตัดเลยหรือธุรกิจมีปัญหาเลยอะไรประมาณนี้
อืม ช่วงทิ้งทวนอืม
ช่วงทิ้งทวนก่อนที่จะเข้าปีใหม่
อันนี้ต้องห้อยก่อนใช่ไหมฮะต้องห้อยช่วงนั้น
ในปีต่อไปก็จะต้องห้อยรับไว้นะครับผมอ่ะ
อืมอืม อ่า
ก็นี่สำหรับคนปีมะแม่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะจะเอาแบบไหนก็ได้ห้อยไปเหอะนะครับนะฮะก็ถามพี่พอได้นะครับผม
อืม ครับยินดีครับ
ต่อมาปีสุดท้ายคือปีฉลูใน4ปีนักษัตริย์เนี่ยมันจะมีปีหนึ่งที่เขาเรียกว่าเคราะห์กรรมคำว่าเคราะห์กรรมหมายความว่าอดีตเราทำอะไรไว้เราจดจำไม่ได้เราไม่รู้ปัจจุบันเราเคยทำกรรมกับใครไว้เรารู้แต่เราก็ไม่เคยไปชดใช้อย่างเช่นบางคนไปวัดไปหยิบข้าวของวัดกลับมาบ้าน
อืม อืม
ไปกินข้าวแต่ก็ไม่ชำระหนี้สงฆ์
ครับ
นะครับไปร่วมงานบุญก็ไปเอากอบโกยกลับมาอะไรหลายๆอย่างที่เราไปติดหนี้ใครไว้แล้วเราไม่ชำระ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งในรอบปีนักษัตริย์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีแห่งการทวงหนี้
ครับ
นะเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเพราะฉะนั้นในรอบปีหนึ่งก็จะมีเปิดให้ดวงเราตกลงเพื่อให้เคราะห์กรรมเนี่ยเข้ามาถามหา
อืม ครับ อ่า
เพราะฉะนั้น พี่ริวเลยต้องให้ห้อยของที่เรียกว่าราหูหรือดวงแรงนะครับจะห้อยเป็น
อืม นับ
กะลาราหูก็ได้ถ้าเกิดมีปัญญาห้อยนะฮะไม่ได้ว่านะฮะเพราะตอนนี้เล่นกันแพงเหลือเกินนะครับเพราะนั้นก็คือนี่เลยครับนะฮะหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับก็จะเป็นพระนาคปกอันนี้ดีก็คือเอากำลังวันเสาร์เข้ามาช่วย
อืม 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 <laughs> ครับ ใช่ ครับ
นะครับไม่จำเป็นว่าเราต้องห้อยพระตรงประจำวันแต่เอากำลังวันเสาร์เข้ามาหนุนดวง
ร่มเย็นเป็นสุขอะไรอย่างนี้ไหมครับอืม
ถูก ร่มเย็นเป็นสุขด้วยแล้วก็เขาเชื่อว่ากำลังราหูก็คือจะช่วยโปรเทค
อืม อืมสิ่งไม่ดีออกอืมอืม
ปกป้องเคราะห์กรรม ที่จะเข้ามาคือ เราไม่ใช่ว่าเราไม่เจอ
ครับ
เหมือนรัฐบาลเตือนว่าสึนามิจะเข้าเหมือนเราเตรียมรับมือ
ครับ
พอเขามา เราโดนแต่ไม่หนัก
อืม
ดีกว่าเราไม่เตรียมรับมือเวลาเขามาเขาก็ซัดไปหมดเลยรวมถึงชีวิตด้วยเพราะฉะนั้นก็เนี่ยอันนี้ใส่ได้นะครับผมนะอะไรที่เป็นพระนาคปก
อันนั้น ใช่ ใช่ใช่ นี่ ครับ
นี่คือ4ปีชงครับที่ควรใส่
อืมสุดยอดเลยครับคุณริวโหย ได้ความรู้เยอะมากๆวันนี้ในมุมของคุณริวเองเนี่ยในผมว่าในวงการพระเองเนี่ยหลายๆท่านไม่ทราบเรื่องการห้อยพระเนี่ยที่มาตีกันเนี่ยก็ยังไม่ทราบ
ครับ แล้วมีอีกองค์หนึ่งถ้าเกิดทุกคนมีปัญญาเก็บนะฮะหรือว่านำมาห้อยต้องใช้คำว่ามีปัญญาเพราะว่าของคุณพอไม่ธรรมดาจริงๆอีกอันหนึ่งก็คือที่ผมไปศึกษาแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้เหมาะมากในการที่จะใช้ในการปกป้องโปรเทคตัวเองแล้วก็หนุนดวงด้วยคือพังพการ
อืม อืม อืม
พังพการเนี่ยตามตำนานที่เขาบอกว่า พ่อพังประการเนี่ยหรือพ่อจตุคามเนี่ยที่มาประทับร่างทรง
ครับ
แล้วก็ทำพังประการขึ้นมา
อืม
หนึ่งในบุคคลที่เคยมีประวัติศาสตร์กับพระพังประการนั่นก็คือเจ้าของ MBK
มา บุญครองใช่
ตอนนั้นคือแบบ
คุณสิริชัยบุญกุล
ต้องเอาไอ้เนี่ยเอาพระพังประการฝังลงไปในพื้นเลย
ฝัง ใช่
แล้วก็ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าร่างทรงเนี่ยบอกว่ากูจะทำให้ที่เนี่ยมีคนเดินแบบ
เป็นมดเลย
ไม่เป็นเดินเป็นมดเลยแล้วปรากฏว่าก็สำเร็จอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ว่า
อืม ใช่ใช่ช่วงนั้นเนี่ยมาบุญครองดังมากคน
ดังแล้วหลังจากนั้นพอเปลี่ยนถ่ายปุ๊บสิ่งหนึ่งก็หายไปด้วยจากมาบุญครองก็คือ
เดิน อืม เหรียญ
เจ้าของที่ก็
ขุด
นิมนต์พระขึ้นไปแล้วก็ขุดเก็บเหรียญกลับมา
ใช่แล้ว
เพราะว่าเหรียญมีมูลค่ามาก
ใช่ใช่แล้วผมก็ห้อยเหรียญนั้นด้วยนี่เหรียญนี้ องค์นี้ไม่แพงสำหรับคุณริว
คือ พูดน่ะ ไม่ต้องมีก็ได้ไง
ไม่ มีทุกรุ่นเลยเว้ย
คนเราอ่ะเวลาเขาพูดน่ะผมต้องไปหาดูก่อนนี่ไม่ใช่อะไรผมมีครับคืออะไรเนี่ย
ไม่ ผมมีจริงๆปกติเนี่ยผมห้อยเนี่ยผมก็ดูในแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนเนี่ยผมก็จะดูว่าผมจะไปลุยงานเรื่องอะไรผมก็จะพยายามห้อยพระที่เกี่ยวกับแล้วส่งเสริมเพื่อให้มีชัยชนะตรงนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จตรงนั้นองค์นี้ไหมครับคุณริว องค์นี้เป็น องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับเป็นเหรียญพามพการปี32
เดี๋ยว คุณผู้ชมถือว่าไม่ได้ยินนะอันนี้นินทาอยู่ในถาดยังขนาดนี้อยู่บนคอจะขนาดไหนมาถามได้ว่าเอาไหม
ฮะ <laughs> องค์นี้นับถือไหมองค์พ่อเนี่ยสายมูต้องมีนะห้ามพลาดเลยนะครับองค์นี้ก็คือเป็นเนื้อเงินนะครับแล้วก็มีผิวลักษณะพิเศษคือมีออกไซด์จับ ก็จะเป็นขึ้นลุงนะครับคุณเลียวเห็นไหม
ยิ่งพูดยิ่งแพงอ่ะ
เนี่ย ใช่เพราะปกติเนี่ยองค์นี้
พูดไป
รุ่นนี้เนื้อเงินสร้างอยู่ประมาณ120ถึง 200 ไม่เกินนี้ใช่ครับแล้วระหว่างทางตกหล่นไปหายไปหรือความสภาพใช้
แพงหนักเข้าไปอีก ทีนี้หนักกว่าเดิมเลยกู
เนี่ย จะเหลือสภาพสวยแล้วสภาพที่ขึ้นแบบนี้คือมีหนึ่งเดียวแน่นอนนะครับ
โอเคไม่ต้องคิดต่อละเท่าไหร่
รับดีเลยไหม <laughs> องค์นี้เนี่ยต้องมี2 ล้านแล้วครับ
ฮะ
<laughs> เบาๆ2 ล้านสำหรับคุณริวเนี่ยครับแต่องค์นี้ความหมายดีเพราะมีพระราหูรอบ
ดูเหงื่อก่อนไหมดูเหงื่อก่อนไหม
<laughs> เหงื่อตกเลย
2 ล้านเนี่ย
โอ้ระดับคุณริวแล้วขนหน้าแข้งไม่ร่วงแน่นอน
โอ้แว็กยังแว็กหมดแล้วด้วย
เนี่ยองค์นี้แนะนำนะครับเนี่ย
ครับ 2 ล้านมีองค์เดียวด้วย
ใช่ ใช่แต่ว่าเป็น
มีก๊อปไหมมีก๊อปไหม
ก๊อปเหรอ
มีรุ่นก๊อปไหม
มีแต่ไม่แนะนำอย่าไปเล่นนะครับพาเก๊เนี่ยเช่ามาแล้วเนี่ยเสียตังค์แล้วเนี่ยมันขายไม่ได้
พุทธคุณก็ไม่ได้ด้วย
พุทธคุณก็ไม่ได้ครับ
อันนี้ก็คือใครปลุกเสกฮะ
องค์
เท่าที่จำได้
จะเป็น ที่เป็นร่างทรงอะครับ แล้วก็จะเป็น พลตำรวจโท สรรเพชร
จริงไหมที่เขาบอกว่าถ้าเป็นของร่างทรงเดิมปลุกเสกแล้วเนี่ยถ้ามีรอยจานด้วยเนี่ยยิ่งแพง
รอยจาน รอยจานเนี่ยเป็น signature
เผื่อร่างทรงเขาจานไงจาน
จริงๆแล้วว่ารอยจานยังไงเนี่ยเป็น signature ที่ up value ได้เยอะมากเพราะว่าเหมือนกับลายเซ็น
ครับ
นักฟุตบอลเนี่ย เวลาไปมีเสื้อธรรมดากับมีเสื้อที่มีลายเซ็นคนนั้น แบบไหนแพงกว่า
ก็แบบมีลายเซ็นเพราะมันยืนยันว่าคนนั้นเป็นคนเซ็น
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่
มีไหมที่เป็นเหรียญนี้แล้วมีรอยจานด้วยมีไหมเคยเห็นไหมฮะตั้งแต่เล่นมา
อันนี้ไม่แน่ใจครับ ผมไม่เคยเห็นแต่ผมเคยเห็นองค์ ตัวพังประการเนี่ยที่เป็นน้ำมันเสือ
อ๋อแพงไหมน้ำมันเสือ
เขาลง แพง แพงคือปกติเนี่ยองค์พ่อพังประการเนี่ยเหรียญพังประการเนี่ย <coughs> จะแบ่งเป็น เนื้อก็จะมีเนื้อนวโลหะ
อืม
นวโลหะก็จะเป็นมีบล็อกเขาสั้นเขายาวแล้วก็บล็อกทองคำ
อืม อ๋อ
แล้วก็จะมีเหรียญเงิน เหรียญทองแดงเนี่ยแพงกว่าเหรียญเงินอีกเพราะสร้างน้อยกว่าแล้วก็เป็นเหรียญทอง
อืม ครับ อืม
ทองคำเล่นกันประมาณ8 ล้านแล้วครับ
โอ้
จริงๆซื้อกันเนี่ยบางทีเนี่ยเขาไม่ขายด้วย
ครับ
เล่นกัน8 ถึง 10 ล้านมีมาแล้ว
อืม
แล้วก็จะเป็นน้ำมันเสือใช่ไหมครับน้ำมันเสือจะขลังมากถ้าเป็นของแท้นะ
ครับ อืม
800,000ถึงล้านหนึ่ง
โอ้
คือองค์เหรียญพระประการจะมีหลายโซนมากมีทั้งพลายเงินมี
ครับ
น้ำมันเสือมีอะไรเงี้ยคือรูปแบบเนี่ยขึ้นอยู่กับความสวย
ครับ ครับไหนๆคุณพอมาแล้วเรื่องพังประการจบแล้วไหนๆมาแล้วเดี๋ยว
รับไหมล่ะสรุป
ผมขออนุญาตดูดวงนิดนึง
ดูดวง
ดูดวงให้คุณพอคุณพอเกิดปีอะไรนะปีอะไร
ครับ ปีมะเส็งครับ
ปีมะเสงนะเกิดวันที่อะไรวันที่อะไร
เกิดวันที่10 เดือน 10 2520
โอเคคุณผู้ชมครับพระคนที่ไม่ควรห้อยเลยนะครับคนที่เกิดวันเดือนปีนี้ห้ามห้อยพระนี้เด็ดขาดชีวิตอาจจะไม่ดีนะฮะก็คือคนเกิดปีมะเสงนะครับผม
<laughs> เอ๊
<laughs> ไม่ควรห้อยพระปางประการนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรผมไม่ห้อยผมเก็บเข้าเซฟ <laughs>
<laughs> เขาบอกว่าทำบุญดีที่สุดนะฮะทำบุญดีที่สุด
โอ้ยตกใจหมดเลยแม่
ครับ
ปีอะไรดีครับมาแม่
อะไรนะ
<laughs> ไม่ดี
ปีมะแม่ห้อยดีครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าได้รับมาแบบเฉยๆเลยนะแบบคนให้แบบไม่นึกถึงมูลค่าโอ้ยนี่บุญหนักเลย
ครับ โอ้ยแต่วันนี้ผมมีแน่นอนคุณริวผมมีพระมาให้แน่นอน
เอาจบแล้วเหรอรายการกำลังสนุกเลย
นี่ไม่ผมเอ้ายังไม่จบดิเนี่ยเราให้พระเลยโชว์กันไปเลยโชว์ก่อนเลย
เดี๋ยวนะปีมะแม่ก็ถูกกับพระปิดตา พระที่ให้นี่มันยังไม่ถูกกันนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาพระผ้าคาตา
นี่ไงนี่ไงนี่พระปิดตา
<laughs> องค์นี้นะครับคุณริวเป็นพระขำข้าวครับ
อืม
พระฤาษีลิงดำนะครับ
ครับ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางลำโพนี่สวยมากไอ้องค์นี้จับดีๆนะ
ครับ อันนี้เขาพุทธคุณยังไงฮะ
ก็เป็นเรื่องของค้าขายโชคลาภ
ครับ
นะครับแล้วก็แคล้วคลาดด้วย
มีเยอะไหมฮะมีเยอะไหมฮะที่บ้าน
มีเยอะครับ
มีเยอะ
ครับมีเยอะ
ถ้าเกิดคนเช่าที่เท่าไหร่ฮะถ้าเช่ากับคุณพ่อ
โอ้ยอย่าถามเรื่องราคาเลยอ่ะคุณริวแต่ยังไม่แพง
<laughs> มาขนาดนี้ก็บอกเถอะ
ยังไม่แพงยังไม่แพงมากแต่อนาคตจะแพง
อยู่ประมาณเท่าไหร่หลักเท่าไหร่
ยังอยู่หลักพันอยู่ครับ
ถ้าเกิดคนมาเช่า หลักพันเช่าได้
หลักพันพันกว่า
แปลว่าคุณพ่อก็เก็บสภาพสวยๆไว้
สวยมากเสียวเสียวหล่น
อ๋อโอเค แต่มันไม่ใช่ปีมะแม่พี่
ฮะ
มันไม่ใช่ปีมะแม่ปีมะแม่ <laughs> ปีมะแม่คือองค์นี้ <laughs>
แม่คุณริว แต่องค์นี้เหมาะคุณริวมาก ผม
ใช่ไง
นะ
ใช่พี่ลองพูดแบบเมื่อกี้ใหม่พี่ครับคุณริวครับผมมีให้ <laughs>
300,000แล้วกันสำหรับคุณริวตอนแรกตี 200,000 กว่า 300,000
ทำไมไม่พูดเหมือนพระคำข้าวอ่ะคุณริว
เออ
ผม
โอ้ เนี่ย
เกรงใจที่จะให้คุณริวเกรงใจที่จะรับไหมอะไรอย่างเงี้ยผมจะได้ตอบว่าไม่เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย
โอ้โหคุณริวแต่จริงๆผมนะสังเกตนะคนที่เก็บพระแล้วเนี่ยอย่างองค์นี้ถ้าคุณริวได้เริ่มต้นนะครับคุณริวจะไม่จบแค่นี้
<laughs> ครับ เดี๋ยวมันจะมีองค์ต่อไปเขาเหมือนเขาบอกว่าเหมือนไปชวนเพื่อนมา
ใช่แล้วคุณริวจะ ใช่ครับคุณริวจริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่าผมสะสมองค์แรกเนี่ยพอมี miracle เกิดขึ้น
ครับผมก็ขอบคุณคุณพอนะฮะที่ขนพระเครื่องมาถึงบ้านริวเลยแล้วก็ให้ริวได้มาเห็นนะครับเพราะว่าคุณพอเองบอกว่าการเช่าพระต้องมีความรู้เพราะฉะนั้นคุณพอก็เลยถือโอกาสว่าไหนๆพี่ริวเช่าพระแล้วเนี่ยก็มาให้ความรู้เรื่องพระด้วยเพราะว่า
อืม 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 อืม
บางคนเช่าพระแล้วไม่มีความรู้คุณอาจจะโดนพระปลอม
ใช่
หรือว่าคุณอาจจะดูไม่เป็นเกิดคุณมีความสนใจที่จะหาองค์ต่อไปคุณก็อาจจะไม่มีความรู้เรื่องนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้คุณพอก็เลยบอกว่าไหนๆพี่ริวเช่าพระกับพอแล้วเนี่ยก็ขอเอาพระมาให้ดูเพื่อจะได้รู้ว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ย
ใช่ ใช่
กี่รุ่นกี่แบบหน้าตาเป็นยังไงเนื้อหาเป็นยังไงแล้วก็มีพระอะไรบ้างที่อยู่ในกระแสนิยมตอนนี้วันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่แบบโอ้โหขนมาเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับ อืม ต้องขอบคุณคุณริวมากๆด้วยจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยพระแท้
ครับ
จะสามารถมีมูลค่าได้เท่านั้นนะครับยังไงเนี่ยศึกษาก่อนสะสม
ใช่
ทุกครั้งเป็นสิ่งสำคัญมากๆเอ๊ะมือ
ถูกต้อง
<laughs> แล้วผม เดี๋ยวผมเป็นพระปิดตาแล้วผมมองไม่เห็น
<laughs> ผมกำลังจะถามอยู่พี่รู้จักหลวงพ่อหายไหม
แล้วผมเป็น <laughs> องค์นี้ดัง <laughs> องค์นี้ดังโอ้ย
<laughs> นะ
ก็
ขอบคุณมากๆที่มาเยี่ยมบ้านริวนะฮะแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่แบบมาแบ่งปันความรู้ให้ริวด้วยนะครับผมจากคนที่ไม่เคยสนใจเรื่องพระเครื่องก็โอ้วันนี้ได้ความรู้เยอะแยะเลย
ขอบคุณครับคุณริว ยินดีมากครับ ครับคุณริวขอขอบคุณมากที่ให้เกียรตินะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นะฮะ เป็นไงฮะมาบุกบ้านผีสิง
อุ้ยไม่เห็นมีเลยพระเราเยอะไงบอกแล้วว่าเราเยอะก็
<laughs> ครับผมเพราะว่าบางคนเขาไม่เคยมาบ้านพี่ริวเนาะเขาก็จะจินตนาการว่ามาแล้วต้องเห็นเครื่องรางของขลังเห็นอะไรเต็มไปหมดเลยแต่พอเข้ามาก็คือ
modern ครับ modern ใช่ใช่
ปก ติมาก นะที่จะไม่ปกติก็คือชุดนี้มันจะไม่ไปนะฮะมันจะอยู่แถวนี้
<laughs> อืม <laughs> ดูตาผมหน่อย
<laughs> ครับ ครับผมทั้งหมดนี้อ่ะสุดท้ายเลยพี่พอ
<laughs> ครับอืม
ผมถามในฐานะ
อืม
ที่พี่พอมาเยี่ยมบ้านแล้วกันแล้วก็เป็นคนที่สะสมพระถามแทนคุณผู้ชมด้วย
ครับ อืมฮึ
สมมุติว่าถ้าเรามีพระอยู่ในมือแต่เราไม่รู้แล้วเราอยากปล่อยแล้วเราหรือเราอยากจะไปหาผู้รู้เพื่อให้ช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยว่าพระที่เรามีที่บ้านเนี่ยเป็นพระแท้หรือเปล่า
อืม อืมฮึ
พี่พอจะแนะนำยังไงดีเพื่อให้คุณผู้ชมไม่โดนหลอก
อืม โอเค step แรกนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องขอบคุณสื่อโซเชียลมีเดียมากๆ โดยเฉพาะ LINE สามารถเข้าไปติดต่อ LINE ของ เซียนพระชื่อดังได้หมดเลย ให้เขาดูได้เลยครับ เขาสามารถดูได้ ถ้าแท้เขาจะทักคุณกลับมานะครับ
อืม
สองถ้ามีเวลานิดนึง ไปที่สมาคมนะครับ พระเครื่องพระบูชาไทย ไป cer ได้เลยครับว่าพระองค์นี้แท้ไม่แท้ยังไง คุณก็จะทราบว่าพระในแต่ละองค์ที่คุณมีอยู่เนี่ยแท้ไหมแล้วมีราคาไหม
อืม
บางที่นะครับสามารถที่จะไป cer แล้วเขาประเมินราคาได้ด้วย
แล้วถ้าบางคนเขากลัวล่ะครับว่าอย่างเช่นเอาพระไปฝากเซอร์อย่างเงี้ยสมมตินะเอาไปฝากเซอร์เขากลัวว่าพระจะโดนเปลี่ยนไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อ สมาคมจะมีมาตรฐานสูงมาก
อืม
แม้กระทั่งตัวผมเองพระมูลค่าขนาดนี้ผมก็ทำแบบนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นมาตรฐานค่อนข้างสูงมากในส่วนการรักษาพระของท่านเองนะครับ
ครับ
ยังไงถ้าจะไปเนี่ยก็โทรไปติดต่อหรือดูในเว็บ ของสมาคมได้เลยครับติดต่อได้เลยครับ
ในฐานะนักสะสมพี่ริวขอถามแทนผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนอกจากหลวงปู่โต๊ะแล้ว
อืม
ที่กำลังจะมาแล้วที่กำลังจะน่าซื้อหาหรือเช่าเก็บไว้ก่อนตอนนี้ที่มันยังไม่แพงอ่ะพี่พอในฐานะนักสะสมคิดว่าน่าจะเป็นองค์อะไร
อืม คือถ้านอกเหนือจากหลวงปู่โต๊ะจะมีหลวงปู่ดู่ที่ผมพูดไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีเต่าหลวงปู่หลิว
อ่า
อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าถึงแม้ว่าราคาท่านจะนิ่งๆเนี่ย นิ่งๆคือน่าเก็บมากเพราะว่าถ้าคุณไปเก็บตอนสูงๆเนี่ยคุณจะเหนื่อย
อืม
เพราะจะโหนราคามันจะโหนแต่ตอนนิ่งๆเนี่ยเงียบๆคือเป็นอะไรที่น่าเก็บแล้วก็มีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับก็น่าเก็บหลวงพ่อไปวัดกำแพงก็น่าเก็บครับ
ครับ ครับ อืม
อืม
ครับผมนี่ก็คือพระที่กำลังจะมามีอนาคตส่วนพระที่ติดลมบนแล้วก็คือหลวงปู่ทิม
ใช่ครับ หลวงปู่ทิมครับ
หลวงปู่โต๊ะ
แต่จริงๆหลวงปู่ทิมก็ยังไปได้อีกนะไปได้อีกแต่ว่าในรุ่นล่างๆเนี่ยกลางๆล่างๆเนี่ยผมว่ายังมีระยะไปได้อีกอืม
ไปได้อีก อืมครับผมอ่ะก็อุ้ยขอบคุณมากๆเลยฮะ
อืม ครับ
ที่แบบเอาพระมาถึงที่บ้านเลยแล้วก็มาส่งพระให้ริวด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีโอกาสได้ให้พี่ริวได้เจอแฟนๆของพี่พอด้วยที่ดูอยู่นะครับแฟนๆเขาฝากบอกมาว่านะฮะในไอจีอ่ะเวลาพิมพ์อ่ะไม่ต้องสวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธนะฮะเขาอยากจะรู้ว่าอีพระเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่นะช่วยใส่เข้าไปหน่อยนะบางทีเข้าไปดูแล้วอะไรเนี่ยวันนี้เลิกงามยามดีหยิบองค์นี้มาใส่คืออะไรเนี่ย
ครับ
คือให้ดูแล้วก็อยากแต่ก็เอ๊ะติดตามเนื้อหาต่อไม่ได้นะฮะอยากให้ใส่เข้าไปนิดนึง
<laughs> ครับ ใช่
เนี่ยสำหรับพี่ริวเลยนะเวลาคนอ่านเนี่ยอันนี้สำหรับพี่ริวเลยนะ
อืม อืม
ถ้าพี่ริวอ่านอยู่กรุณามารับฟรีอะไรอย่างเงี้ยเขียนมานิดนึง
ครับ โอ้ได้ได้ครับ กรอบ <laughs>
<laughs> กรอบก็เอาตอนนี้ท้องอ่ะตอ้นนี้ 34,700
โอ ย ไม่แต่ถ้าสแตนเลสจะถูกกว่าไง <laughs> ไปดีกว่า
โอ้ยโอเควันนี้ขอบคุณมาก
หยอกหยอกยังไงเนี่ยคุณริวเนี่ยเราถ้าคุณริวชอบอะไรเดี๋ยวคุณริวทักมาเดี๋ยวผมมาคุยหลังไมค์กันอีกรอบนึงผมว่าไม่จบแค่นี้หรอกเชื่อผมเถอะ
ครับ <laughs> ครับผมอ่ะ
<laughs> ยังไงก็ขอบคุณคุณริวมากๆนะคร
ขอบคุณครับขัอบคุณมากเลยสำหรับที่
บ ขอบคุณนะครับ
ดูแลพระอย่างดีแล้วก็เลือกพระที่สวยมาให้หรือไว้เก็บไว้บูชานะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน พระแท้พระสวยเหมาะกับคุณริวครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ ครับเสียตังค์แล้วนี่
<laughs>
พ่อผมเช่ามา1,000ตอนนี้เป็นแสน
ใช่ครับเนี่ยแหละครับมูลค่า
ผมเลยเฮ้ย ราคาขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็มาศึกษาคุณแม่บุญเรือนอีก
โอ้โห
ตอนนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่พี่ละไม่แล้วจะบอกว่าเป็นการเช่าพระครั้งแรกในชีวิตผมนะ
โอ้โห
กับพี่เนี่ย
ขอบคุณครับ
ผมก็งงว่าพี่มามอมเมาผมได้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> ฝากช่อง Paul Mega Channel ไว้ด้วยนะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ผมด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน